ตำส้มตำก่อนเลยนะครับผม
นี่ครับเอาครกนะฮะครก
ครับ
นะครับย่าใส่พริกเข้าไปครับพริกกี่เม็ดครับ3
กี่เม็ดกี่เม็ดดีคะ
เม็ดนะครับ
พี่ชอบกินกี่เม็ดคะ
ผมมากที่แซ่บเนาะ ชอบมากเลยพุ่มพวงเพลงนี้ผมฟังแต่เด็กแล้ว
เม็ด3 เม็ดนะคะ
3 เม็ดครับผม นี่เม็ดที่1นะครับ
เอาอันใหญ่
เม็ดที่ 2
เอาอันใหญ่ๆเผ็ดไหมไม่เผ็ดพริกไม่
ไหนบอกว่าไม่เผ็ดไง
เม็ดที่
เผ็ด
ๆอันที่สามค่ะ
3 ฮึบ โอเค
ต่อไป
จากนั้นตำพริกก่อนครับ
ให้การโขลก
กระเทียมก่อนนะครับผม
นี่
พี่เขาบอกว่ากระเทียมก่อนอ่ะ
กระเทียมก่อน
ใส่กระเทียมก่อน
กี่อันคะ
กระเทียม
กำ
กำมือหนึ่ง
ใส่
เอากำใหญ่ไปกำใหญ่ไปจุบขยุบลูกขยุบ
ขยุบมือหนึ่ง
ขยุมขยุมเอา
ขยุบแบบนี้ใช่ไหมคะ
โยนไปเลย
อืม
ต้องโยนใส่ด้วยจะได้แบบ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
มันจะได้มีสไตล์แบบ
เอาใหม่
มันลงมาแล้วปล่อยมันเลยลูกเลย
ถ้าทางโคกนี้จะกินยากเลยครับผม
ต่อไป เป็นอะไรครับ
มะนาว
มะนาวทีหลัง
โขลกก่อนโขลกก่อน
เอา
โขลกก่อนโขลกก่อน
พี่ก็ทำแบบพวกเขาบอกว่าให้ตำค่ะ
ครับ
ตาม ระวังระวังกระเด็นใส่หน้า
เอา
คล่องเนาะ
ปล่อยไปเลยปล่อยไปปล่อยปล่อย
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเอาไว้ไม่ต้องเก็บ
ปล่อยปล่อยปล่อย ก็เป็นฝีมือนะครับปลายจังหวะนะครับณเดชน์ในอนาคตอาจจะได้ชิมฝีมือเต็มๆนะครับผม เป็นการเรียนรู้ในตัวก่อนนะครับผม
ทีนี้แหละเอาไมค์มาพูดแสบปากเลย
พอแล้วตอนนี้
โขลกเสร็จแล้วยังไงต่อดีครับ
ได้ที่นะครับ
ไงต่อครับอะไร
ถั่วฝักยาวครับ
ใส่ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว
มะละกอทีหลังมะละกอทีหลัง
ถั่วฝักยาวครับ
นี่ถั่วฝักยาว
กระจุ่ม
จริงๆใส่เยอะก็ได้นะถ้าคนชอบถั่วนะจริงๆเนาะเราเป็นคนกินผักใส่ไปได้เลยใช่ประมาณนั้นแหละ
ใช่
หลังจากนั้น ถั่วครับถั่ว
ตาม
ตามก่อน
นี่แถวนี้แม่ค้าส้มตำเยอะเหรอ
พี่ณเดชน์ตำก็ได้ค่ะ
มาทำเองมา ผมจะ ลงไปลองกิน ถั่วนะครับผม
พี่ตำเลยค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาแม่ค้าบอกว่าอะไรครับเก่งตรงนี้นี่
เดี๋ยว
ดูคล่องเนาะดูคล่องเนาะ ข้อมือดีจังเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วค่ะ
หลังจากนั้นเป็น
มาแล้วใส่มะละกอเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน
มะเขือเทศ
ปรุงก่อนปรุงก่อนนะ
อย่าเพิ่งชิมอย่าเพิ่งชิม
ปรุงก่อน
พี่เขาบอกว่าให้ใส่ปูแต่ไม่มีปูค่ะ
ใช่
ปรุง
ปรุงก่อนปรุง
ปรุง
แต่ละคนตำส้มตำไม่เหมือนกันเลยไอ้นี่ใส่นู่นใส่นี่ตำคนละบ้านกันช้า
ใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีก
มันจะได้มีน้ำ
ครับ เสร็จปุ๊บก็ หัวมาทีหลังเอามะนาวมะนาว มะนาวทีหลังก็ได้เอา กุ้งแห้งกุ้งแห้งกุ้งแห้ง เป็นสูตรของณเดชน์นะครับผม
เริ่มเป็นส้มตำแล้วนะถ้าอย่างเงี้ย
ใส่อีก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 พอแล้วพอแล้วโอเคเป็นอะไรต่อครับ น้ำ
เฮ้ยไอ้น้ำที่หลังนี่เดี๋ยวตำกระเด็นขึ้นหน้า จริงๆได้เลยเหรอ ได้เหรอ ได้
เพราะว่ากุ้งมันเค็มอยู่แล้ว
นี่น้ำตาลน้ำตาล
อ๋อใช่
น้ำตาล
นี่ใส่
เอาเยอะไหมคะ
เอาช้อนมาตักไปลูกเอาช้อนมาตักมาเอาช้อนมาตัก
ไม่ มันต้องเอาครกปิด
พี่แม็กกินกันเองอยู่แล้วข้างล่างคงไม่กล้ากิน
อ่ะ
หรือว่าอยากชิม
ไม่หนูใส่ไปแล้วค่ะ
อยากชิมเหรอ
พอยังพอยังน้ำตาลพอยัง
ไม่ไอ้น้ำตาลเป็นก้อนมันจะเอาครกปิดนี่ ใช่ปะ
อืม
กลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับกลิ่นเริ่มมาแล้ว
โอ้ยแค่กลิ่นก็หอมแล้ว
ได้
ต่อไปเป็นอะไร โอ้
หอมมาก
มะนาว
มะนาว น้ำตาลไม่ต้องใส่แล้วมั้งหวานขนาดเนี้ย รอเล่นตั้งนาน
มะนาวเสร็จปุ๊บ ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนเนี่ยมีช้อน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 
อ๋อต้องชิมก่อน ย่าชิมย่า
ลองกินดูลองชิมดูลองชิมดู เดี๋ยวไหม
พี่ต๊อก
อร่อยมากค่ะแต่ว่าเมื่อกี้พี่
ไปเล่นข้างนอกครับเล่นข้างนอก
หยิบพริกมาให้น้อยไปไหมเลย
ต่อไปเป็นมะละกอเอามะละกอใช้มือไปเลยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อ๋อนี่ใส่มะละกอเลยเหรอแล้วน้ำตาลไม่ใส่เหรอ
เดี๋ยว
ใส่ไปแล้วค่ะ
โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเราตำ
ช่วยได้ไหมอ่ะ
ได้ บอกว่ามะละกอเนี่ยให้ใส่ท้าย
อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่กรอบเพราะตำเองเดี๋ยวมันจะเละใช่ไหม
อ๋อมันจะเละมันจะเละ
แต่ตอนนี้เละแล้วแหละเพื่อน
มีใครเคยชิมฝีมือของณเดชน์ยาย่ามาก่อนไหมครับ
ไม่มีนะ
ไม่เคยนะเพราะฉะนั้นนะครับใต้เก้าอี้ มีรางวัลครับ3ท่านเท่านั้นครับที่มี
โลโก้ครับ
โลโก้ TV3 Star Champ TV3 แฟนคลับนะครับจะได้ขึ้นมาชิงบนเวทีนะครับผมดูใต้เก้าอี้ตัวเองนะ
โอ้ยแม่ไม่ต้องยกเก้าอี้ขนาดนั้นแม่ทำเฉยๆ
ใต้ที่นั่งตัวเองใช่ไหม
ใช่
ใต้ก้นนะครับขอไปครับใต้ก้นนะฮะ
ลองดู
ใต้เก้าอี้ตัวเองนะฮะ
โอ้ตายเก้าอี้พังเก้าอี้พังแล้ว
ดูให้หน่อยดิ โอ้ยสู
เจอยังครับเจอยัง
เจอแล้วนะฮะ
นี่เหรอ
ไหน
ไม่ใช่อันนั้น มันยี่ห้อเก้าอี้
ใครได้ครับชูมือขึ้นชูมือขึ้นชูมือขึ้น
ไหนอะ
ชูมือขึ้นนะครับชูมือขึ้นเลย
ไอ้ แดงๆไม่ใช่นะครับแดงๆมันเป็นไอ้ยี่ห้อเก้าอี้
ชูมือขึ้นออกมาข้างหน้านี่เลยมาเลยแกะสติ๊กเกอร์ออกมาแกะสติ๊กเกอร์ออกมา
เอาเก้าอี้ออกมาด้วยมา
มาเลยมาเลยสามท่านเท่านั้นครับที่มีโอกาสได้ชิมฝีมือณเดชน์และยาย่าวันนี้ครับเชิญเลยครับ
มีไหมอะ โอ้โหไอ้เก้าอี้ที่เหลือข้างหลังเขาก็ไปเลื้อกันหมดเลยอะดูดิ มีไหมอะ โอ้ยคุณแม่
น่ารักมากเลยหิ้วเก้าอี้มาด้วยค่ะ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะคุณฟังนั่งหน่อย
มีตัวเดียวเหรอครับ มันมีทั้งหมด3ตัวนะครับ โอ้ยคุณพี่ถ้าจะลื้อขนาดนั้นเอากลับเลยก็ได้นะพี่
คุณปาทักทายหน่อยทักทาย